สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Bamboo Lifestyle คลิปนี้จะมารีวิว shad 45 ข้อดีข้อเสียและวิธีการติดตั้ง กล่องท้ายนี้ผมใช้งานมาแล้ว 2 ปี สภาพกล่องจึงมีรอยขีดข่วน และเสื่อมตามการใช้งาน โดยผมจะเริ่มจากข้อดีก่อน กล่องทำจากพลาสติก มีความแข็งแรง น้ำหนักกล่องและถาดอยู่ที่ 5 กิโล น้ำหนักค่อนข้างดี ไม่หนักหรือเบาจนเกินไป ขนาดของกล่องโดยวัดจากภายนอก ความยาวของกล่องอยู่ที่ 56 เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ 31 เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ 41 เซนติเมตร มีพื้นที่เก็บของภายในค่อนข้างเยอะ กล่องสามารถกันน้ำได้ 100% ไม่มีการรั่วซึมให้เห็น ถาดของกล่องมีความแข็งแรงทนทาน ที่ยึดกับกล่องท้ายเป็นพลาสติกอย่างหนา มีความแข็งแรง จากการใช้งานถอดเข้าถอดออกจนนับครั้งไม่ได้ ตลอดเวลา 2 ปี ยังไม่พบปัญหาที่ยึดกล่องท้ายหัก พนักพิงสำหรับคนซ้อนด้านหลัง มีความนุ่มและแน่น ยังคงสภาพเดิม ทำจากวัสดุที่สามารถทนแดดและทนฝนได้ เพราะรถผมจอดตากแดดทุกวัน สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเปิดหน้าหรือปิดหน้าได้ 2 ใบ ไม่ว่าจะแบบตั้งตรงหรือแบบนอนก็สามารถจัดเก็บได้ หมวกกันน็อกไซส์ L แบบเต็มใบ หมวกกันน็อกไซส์ L แบบเต็มใบ กับหมวกกันน็อกแบบปิดหน้า แผงไข่ สามารถบรรจุได้ 3-4 แผง โน้ตบุ๊ก ไม่ว่าจะเป็น 13 นิ้ว 14 นิ้ว 16 นิ้ว ก็สามารถใส่กล่องท้ายได้ กระเป๋าสะพายหลัง และภายในกล่องท้ายมีสายรัดมาให้ด้วย และข้อดีส่วนสุดท้าย คือเรื่องของกุญแจและการล็อกกล่องท้ายกับถาด กุญแจจะให้มาทั้งหมด 2 ดอก การใช้งานกุญแจจะมีแค่บิดขึ้นและบิดลง เสียบกุญแจและบิดตามเข็มนาฬิกา แต่ไม่ได้กดหูหิ้วลงไป เป็นการล็อกกล่องท้ายกับถาด แต่จะไม่ได้ล็อกฝาปิดด้านบน แต่ถ้าปิดหูหิ้วของกล่องท้ายลง และบิดกุญแจตามเข็มนาฬิกา ให้กุญแจอยู่ในรูปแบบแนวนอน จะเป็นการล็อกถาดและฝาเปิดด้านบน การเปิดฝาด้านบนกล่องท้ายให้เราทำการบิดทวนเข็มนาฬิกา และยังปลดล็อกตัวยึดกล่องท้ายกับถาดออกมาได้ด้วย การล็อกถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นล็อกด้านบนหรือว่าล็อกด้านล่าง และที่สำคัญกล่องท้ายยังสามารถทำเป็นกระเป๋า เนื่องจากมีหูหิ้ว มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียกันบ้าง
เมื่อเปิดกล่องท้ายจะต้องใช้มือช่วยจับที่ฝาอยู่ตลอด เพราะที่ฝาไม่มีตัวล็อก ถ้าไม่จับฝา ฝาจะปิดลงอยู่เสมอ ข้อความด้านข้างกล่อง SHAD45 หลุดง่ายมาก สายรัดภายในกล่องเมื่อใช้งานไปนานๆ เสื่อมสภาพไว แผ่นรองภายในกล่องที่ให้มาเป็นคราบง่าย ฝังลึก และล้างออกยาก รวมถึงภายในกล่องด้านในเกิดคราบง่าย เป็นรอยง่าย ล้างออกยาก เช่นเดียวกับแผ่นรองที่ให้มา รอบตัวกล่องเกิดรอยง่ายอย่างเห็นได้ชัด ไม่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ทั้งสองใบ ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวตั้งหรือแนวนอน เมื่อจอดรถตากแดดเป็นเวลานาน ภายในกล่องท้ายจะมีความร้อนมาก ไม่แนะนำสิ่งของที่ติดไฟง่าย ใส่ลงไปท้ายกล่อง เช่น เสื้อกันฝนพลาสติก ถุงพลาสติก แนะนำให้จอดในที่ร่มจะดีกว่า นี่คือถุงพลาสติกที่ไหม้ภายในกล่อง และสุดท้ายเรื่องของราคาค่อนข้างแพง แต่ก็คุ้มค่าในเรื่องของความทนและความแข็งแรง บอกได้เลยครับว่ากล่องพังยากมาก กว่าจะได้ซื้อใหม่ คงต้องรออีกนาน ข้อดีข้อเสียของกล่องท้าย shad45 ที่ผมใช้งานมาตลอดระยะเวลา 2 ปี มีประมาณนี้ครับ และส่วนสุดท้ายจะเป็นวิธีการติดตั้งกล่องท้ายครับ ชิ้นแรกจะเป็นไขควงปากแฉก ถัดมาจะเป็นประแจปากตายเบอร์ 10 และไขควงปากแบน ในคลิปผมมีหกเหลี่ยม เพราะผมได้ทำการเปลี่ยนน็อต แต่เครื่องมือจริงๆที่ต้องมีมีแค่ 3 ชิ้นครับ ตามหมายเลขเลยครับ นี่คือชุดน็อตของกล่อง shad45 ที่ให้มาภายในกล่อง โดยจะมีตัวยึดที่เป็นพลาสติกและที่เป็นตัวเหล็ก น็อตจะมีแบบสั้นและแบบยาว โดยแต่ละแบบจะมี 4 ตัว น็อตยาวจะใช้ร่วมกับตัวยึดสีแดง ส่วนน็อตสั้นจะใช้ร่วมกับตัวยึดที่เป็นเหล็ก สามารถเลือกใช้แบบใดแบบหนึ่ง ให้ตรงตามกับแร็คท้ายที่เราติดตั้ง หรือจะใช้ร่วมกันแบบของผมก็ได้ เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว ให้นำถาดกล่อง shad45 มาวางบนแร็คท้ายให้ตรงกับตำแหน่งที่ต้องการ และตรงกับช่องของแร็คท้ายสำหรับใส่น็อต ผมจะใช้น็อตแบบผสม ทั้งตัวสั้นและตัวยาว และจะใช้ตัวพลาสติกและตัวเหล็กร่วมด้วย เพื่อเพิ่มความแน่นหนา ใส่ตัวยึดสีส้มให้ตรงกับรูของแหลกท้าย นำน็อตตัวยาวใส่ลงไป ด้านล่างแหลกท้าย ให้ใส่แหวนลงไปก่อน และตามด้วยหัวน็อต แล้วหมุนให้แน่นพอประมาณ จากนั้นใช้ประแจปากตายเบอร์ 10 ยึดกับหัวน็อตด้านล่าง ใช้ไขควงปากแฉกขันน็อตด้านบนให้แน่น จากนั้นนำตัวยึดเหล็กมาวางให้ตรงกับช่องที่เราต้องการจะใส่น็อต และต้องตรงกับรูของแหลกท้ายด้วย ในคลิปผมจะใช้แหวนอีแปะกับตัวยึดที่เป็นเหล็กเพื่อเพิ่มความแน่นหนาให้กับน็อต ในกล่องของ shad45 จะไม่มีมาให้ ไม่จำเป็นต้องใส่เพิ่มแบบผมก็ได้นะครับ เพราะหัวน็อตที่ให้มาในกล่องของ shad45 จะมีตัวล็อกในตัว การยึดตัวยึดเหล็กด้านล่างให้เราใช้ชุดปีกนก แหวน และหัวน็อตขันให้แน่นพอประมาณ จากนั้นใช้ประแจปากตายจับหัวแหวนไว้ และด้านบนให้ใช้ไขควงปากแฉกขันน็อตให้แน่น นี่คือภาพเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ที่ผมยึดถาดกล่องท้ายกับแหลกท้ายเข้าด้วยกัน จากนั้นให้นำฝาปิดสำหรับซ่อนน็อตของถาดมาปิดไว้ โดยเราจะใช้ไขควงปากแบนช่วยกดฝาปิดให้ตรงกับล็อก เมื่อปิดฝาซ่อนน็อตเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปให้เรานำกล่องท้ายมาวางให้ตรงกับช่องที่อยู่บนถาดกล่องท้าย เมื่อกล่องและถาดอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว จากนั้นดึงช่องที่ล็อกกล่องท้ายกับถาดออกบริเวณช่องเสียบรูกุญแจ และกดกล่องท้ายลงให้ตรงกับตัวล็อก จากนั้นให้ปล่อยมือที่เราดึงตัวล็อกกล่องท้ายออก วิธีการติดตั้งกล่องท้ายมีเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ